สวัสดีเพื่อนๆชาว Stock Photo ทุกท่านเลยนะครับพบกับ John Stocker อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมนะครับจะมานำเสนอวิธีการ เอา Redeem ของ Adobe นะครับที่ ได้มานะครับไปใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเราจะได้ Redeem นี้ยังไงก็คือในปี 2020 นะครับนะเราก็สะสมยอดโหลดมาเรื่อยๆนะครับใครที่มี 150 โหลดขึ้นไป นะครับจนถึงประมาณ 4,999 โหลดนะครับก็จะได้Adobe Plan ต้องเลือกเอาโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งเนาะนะครับถ้าเลือก AI ก็คือ AI ถ้าเลือก AE ก็เป็น AE นะครับได้แค่นั้นนะครับส่วนใครที่มี ยอดดาวน์โหลดรวม 5,000 อย่างผมได้เกิน 5,000 อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ All App นะครับของ Adobe มานะครับเขาก็จะ บอกทุกท่านอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำตามเขานะครับ ในส่วนของโค้ดจะมีอายุอยู่ที่ ปีหนึ่งนะครับจะหมดอายุปีหนึ่งนะครับ ก็ ยังไงก็ตรวจเช็คให้ดีนะครับอย่าให้ลืมนะ Copy Capture อะไรไว้ก็ช่าง ต้องทำไว้นะครับ ทีนี้ก่อนที่ใครจะใช้ Redeem Code ตรงนี้ต้องดู plan ปัจจุบันของเราก่อนนะครับว่า คุณใช้ plan อะไรอยู่ไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราใช้ All App อยู่แต่เราได้ plan Photography มาอย่างเงี้ยเราไปกด Redeem เลยมันจะเปลี่ยนให้ทันทีเลยนะครับฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจหรือถ้า คนไหนที่ยังใช้งาน เป็น plan ปัจจุบันอยู่นะครับให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนแชทคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับแล้วค่อย กด Redeem ได้นะครับก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าเราได้ โบนัสตรงนี้ตรงนี้นะครับให้เขาดำเนินการให้ไม่งั้นเราก็จะเสีย ค่าธรรมเนียมในการเหมือนเรา plan ปีหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะมีถ้ายกเลิกก่อนมันจะมีค่าปรับนะครับยังไงต้องคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับผม ทีนี้เรามาดูแล้วกันครับ จากนั้นเราก็มาดูที่หน้า อันนี้เป็น รายละเอียดของ Redeem นะครับ ในส่วนของรายละเอียด Redeem ก็คือถ้าสมมุติว่า คุณเลือกโปรแกรมอะไรคุณก็กด select โปรแกรมนั้นนะครับแล้วก็ค่อยใส่ Redeem เข้าไปนะครับก็คือเนี่ย go to หน้านี้ครับ redeem.adobe.com นะครับ คือเราล็อกอินหน้า Adobe ไว้ด้วยนะครับถ้าจะทำอะไรในจุดนี้นะครับ จริงๆมันก็แจ้งมาตั้งแต่เช้าแล้วครับมันจะอยู่ที่นี้ตรงนี้ครับ สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ อันนี้กด read this first นี่ก็มันก็จะเอามาให้เราดูตรงนี้นะครับ จากนั้นวิธีใส่ก็คือนะครับวิธีเอา Code พูดไม่ค่อยชัดไม่ <laughs> ได้ออกสื่อนานแล้วนะครับโอเคเราก็คลิกเนี่ยคลิกตรงนี้คลิก here ตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บ โอเคเราก็จะได้โค้ดมานะครับ จากนั้น ถ้าใครล็อกอินอยู่แล้วนะครับเราก็กดที่ Redeem Code ได้เลยนะครับ ฟึบ น่า เขาก็จะบอกว่าของเราจะอยู่ที่ เนี่ยวันที่4นะครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆนะครับสบายๆ นะครับใครมีปัญหาอะไรสอบถามได้ที่ ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็Facebook Page John Stocker นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนวันนี้พูดกระตุกกระตักมากต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกท่านแล้วกันครับสวัสดีครับ